ขณะที่ท่านผู้ชมครับชุมพร เจอพายุฝนตกหนักที่อำเภอพะโต๊ะช่วงเช้ามืดแล้วปรากฏว่าเกิดพายุ ลุกลามทำให้เกิดน้ำป่าใช่ไหม
ค่ะ
เป็นน้ำป่าไหลหลากจากภูเขาสูงทะลักสู่หลายหมู่บ้านเป็นภาพอย่างนี้
นี่ค่ะหมู่ 9
นี่ภาคใต้เรามีอุทกภัยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะพื้นที่หมู่ 9 บ้านปากเลขกับหมู่ 6 บ้านในหยานของตำบลพะโต๊ะ
โอ้โห
น้ำป่าหลากลงมาท่วมแบบนี้ค่ะสะพานบ้านในหยานข้ามแม่น้ำพะโต๊ะ ถูกน้ำป่าพัดขาดใช้การไม่ได้นะคะรถแบ็คโฮขนาดใหญ่ของบริษัทเอกชนที่มาซ่อมถนนเนี่ยเห็นว่าแบ็คโฮจมมิดไปเลยทั้งคันเนี่ยค่ะ ถนนสายปากเลขไปบ้านในหยานก็ถูกน้ำตัดขาดหลายช่วงนะคะ
ครับ
นี่ยังไม่นับรวมสวนเกษตรสวนมังคุดสวนทุเรียนหมอนทองกำลังออกลูก
เขาบอกว่าสวนมังคุดสวนทุเรียนกำลังออกผล
ค่ะ
น้ำท่วมสูงมิดต้นเลยอ่ะ โอ้โห
หลายร้อยไร่เลยนะคะ
นี่ฮะ เป็นกำลังใจให้นะฮะ ประมาทไม่ได้จริงๆแล้วหวังว่าจะไม่มีอุทกภัยมาซ้ำเติมสถานการณ์โควิด ขณะที่ศรีสะเกษ อันนี้เป็นพายุฝนที่หอบเอากันสาด พังลงมา แล้วก็มาทับรถ นี่ ให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพแบบนี้
นี่ค่ะ เป็นกันสาดอาคารพาณิชย์3ชั้นที่สี่แยกศรีไทยวายที่ตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะถล่มลงมาอย่างนี้เลยนะคะ ทรัพย์สินได้รับความเสียหายคือมันยาวประมาณสัก28 เมตรกว้าง4 เมตร7 คูหาค่ะแล้วพังถล่มลงมาทับรถค่ะรถ MG สีเหลืองเศษอิฐเศษปูนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะลงมาที่ฝากระโปรงหน้ารถเคราะห์ดีไม่มีใครเป็นอะไรค่ะ
นี่